ครับผม น้ำเดือดแล้วเนาะ นี่ ใส่ขนุนเลยครับ ครับผม นี่เดือดเหมือนแล้วเนาะ นี่ ใส่มะเขือส้มเลยครับ มะเขือส้ม นี่นะครับ ปรุงรสเนาะ ผงปรุงรสนะครับ นี่ใส่ไปขาดไม่ได้เลย ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ลุงสนิท ชัยภูมินะครับ วันนี้มาเสนอเมนูแกงขนุนนะครับเนาะ แกงขนุนใส่กระดูกอ่อนนะครับ หรือว่าแกงขนุนใส่กระดูกอ่อนนะครับเนาะ ทางภาคเหนือครับ มาติดตามรับชมเลยครับ ครับผม นี่นะครับ นี่เป็นพริกแกงเนาะ พริกแกงมะนุนครับ ก่อนสงกรานต์เราต้องเตรียมตัวละ <laughs> เมนูนี้นี่สงกรานต์ต้องมานะครับ นี่พริกแห้งนะครับเนาะ หอมแดง อันนี้กระเทียม กะปินะครับ มีแค่สี่อย่างนี้เนาะ แล้วก็เกลือเนาะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสเนาะ รสดีครับ นี่ปลาร้านะครับ แล้วก็กระดูกอ่อนนะครับ แล้วก็มีสามจั่นเนาะ อยู่ด้านล่างเลยครับ นี่หั่นแล้วก็ล้างให้สะอาดเลยนะครับ ขนุนนะครับเนาะ มะนุนครับ อันนี้สับมาเรียบร้อยแล้ว แช่น้ำไว้นะครับ จะได้ยางออกเนาะ ส่วนผักนี่นะครับ มะเขือส้มเนาะ มะเขือเทศครับ นี่ใบชะพลูเนาะ นี่ใบผักละ
ชะอม
ชะอม นี่ อันนี้เก็บหลังบ้านเลยนะครับ นี่ สดๆ เลย อันนี้ก็หลังบ้าน มีอยู่ ได้กินอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาต้มหมูไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาทำน้ำพริกต้มหมูเลยครับ นี่นะครับ เราตั้งน้ำให้เดือดๆ เลยเนาะ นี่ เราใส่กระดูกไปเลยครับ ต้มไว้ก่อนให้มันสุกๆ เลย อ่อนๆ เลย ให้มันออกน้ำซุปเลย เทเลย นี่ เดี๋ยวรอมันเดือด เราตักฟองออกนะครับเนาะ นี่เป็นฟองของเลือด น้ำเลือด เดี๋ยวรอมันเดือดก่อนนะครับ ช่วงนี้เราไปทำน้ำพริก ระหว่างรอน้ำนี้เดือด โอเคครับ เกลือไปเนาะ เกลือเม็ดนะครับ สูตรลุงสนิทขาดไม่ได้ เกลือเม็ดอย่างเดียว นี่ กระเทียม ใส่พริกเลยนะครับ ยกเว้นหอมแดง ขอทีหลังเถอะ น้ำตาไหลตลอดเลย เดี๋ยวขอใช้เวลาโขลกก่อนนะครับ นี่นะครับ ใส่กะปิเลย เน้นๆเลย นี่ หอมแดงนะครับ มีเท่าใดใส่เต้าอั้นเลยในบ้าน <laughs> อันนี้ส่งมาจากอำเภอลี้ ดูต่างใส่เลย นี่ ได้เวลาโขลกกันนะครับ นี่นะครับ เราตักฟองออกก่อนเนาะ ฟองเลือดนะครับเนาะ เลือดจากกระดูกอ่อนนะครับ กระดูกหมูนี่ เดี๋ยวตักออกหมดๆเลยนะครับ นี่ นี่คนเลย มีตึงสามจั๊นแล้วก็กระดูกนะครับ รวมๆกันเลย นี่นะครับ นี่ตักออกเลย ใส่น้ำเยอะๆนะครับ ตักออกก็เป็นถ้วยละ นี่ ขั้นตอนต่อไป ใส่น้ำพริกเลยนะครับ น้ำพริกที่ตำแล้วนะ นี่ ใส่เลยนะครับ น้ำล้างครก เป็นน้ำล้างถ้วย นี่รอมันเดือดก่อนนะครับ รอพริกสุกสักกำหนึ่งนี่ ใส่ขนุนได้เลยนะครับ ครับผม น้ำเดือดแล้วเนาะ นี่ ใส่ขนุนเลยครับ มะหนุน เมนูปีใหม่เนาะ สงกรานต์ สูตรลุงสนิทนี่ เน้นหมู นี่ รอบนี้น้ำนักนะครับเนาะ เดี๋ยวรอมันมะหนุนสุกนี่น้ำก็จะแห้ง นี่ กระทบ อันใดหมู อันใดขนุนนี่ <laughs> แกงหม้อ เดี๋ยวรอมันเดือดก่อนนะครับ ครับผม นี่เดือดเหมือนแล้วเนาะ นี่ ใส่มะเขือส้มเลยครับ มะเขือส้ม เอาให้มันนัวๆไปเลย ใส่สักกำนึงก็ใส่ผักละได้แล้วนะ เดี๋ยวรอมันเดือดนะครับ น้ำบนดอย <laughs> น้ำเริ่มแห้งแล้ว หม้อแกงลุงสนิทนี่มันกินน้ำดีขนาดนั้น เดี๋ยวถ้าน้ำน้อยเดี๋ยวเติมมันก็ได้ นี่นะครับ เขือส้มนี่สุกแล้วเนาะ ใส่ผักละเลย ใบชะพลู กำเมืองฮ้องใบปูลิงนะ ใบหยังวะ ผักแค โอ้ ฮ้องได้หลายอย่างครับ นี่ ได้กิ๋นละ ปากซอยนี่ เดี๋ยวเอิ้นมาละ ผักละ ชะอมเนาะ โอ้ นี่แก๋งน้อยเดียวนะครับ มันเต็มหม้อขนาดนี้ ขนุน 20 บาท โอ้โห นี่นะครับ ทำกั๋นได้นะครับ เมนูง่ายๆ เนาะ วันตี้ 15 กะ 15 ทุกบ้านต้องเจอแล้ว ไปบ้านไหนต้องเจอครับ เมนูนี้ เมนูครอบครัวเลย แกงขนุน นี่ เมืองแต๊ๆ นี่ต้องหมู่ปู๊น หมู่บ้านนะครับเนาะ ตกปู๊นกั๋น นี่ เรามาแก๋ง เดี๋ยวรอมันสุกเลยนะครับ พร้อมชิมเลย นี่นะครับ ปรุงรสเนาะ ผงปรุงรสนะครับ นี่ ใส่ไป ขาดบ่ได้เลย ต่อไปนี่ผงนัวเนาะ ใส่นิดหน่อยพอ นี่นะครับ ผงชูรสนะครับ ปลาร้า พอเน้นๆ เลย ทัพพีนึ่งเนาะ จากขอนแก่น มี FC เอามาหื้อนะครับ FC สนับสนุนเลย FC แต๊ๆ เนี่ย <laughs> แบบนี้นะครับ นี่ แค่นี้ก็พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับ แก๋งมะนุนเนาะ สูตรเมืองๆ เลยครับ ลุงสนิท ชัยภูมินะครับ เมนูแกงขนุนนะครับผม นี่ สูตรลุงสนิท ชัยภูมินะครับ ช่วงปี๋ใหม่สงกรานต์เมืองเฮานี่เนาะ ปี๋ใหม่เมืองเฮา มันต้องเจอแน่เลย ทุกหมู่บ้าน ทุกบ้านเลย เพราะฉะนั้น ดูของลุงสนิทนี่ แบบอร่อยอร่อยเลย เป่าก่อน ฮ้อน <laughs> ฮ้อน อร่อยครับ นะ นี่เทสก็คือบีบๆ นี่เนาะ ถ้าอยู่ในหม้อเนาะ อ่อนๆ ละ ใผจะใส่กระดูกหมู ใส่หนังหมู ใส่หยังได้หมดเลย มีเอาปลาแห้งมานะครับ แต่ใส่หมูเนี่ย อร่อยสุดละ อร่อยครับ ลองมาทำดูได้นะ สูตรลุงสนิท ชัยภูมินะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ช่องลุงสนิท ชัยภูมินะครับ นี่ เมนูสงกรานต์นี่เจอเลยทุกบ้าน ถ้ามาเวียงชัยนี่เจอแน่นอน ขอบคุณครับ กินข้าวก่อน